อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้าแล้วเช้าแล้วมาทานข้าวกันครับ เติมพลังแล้วก็ไปสู้งานกันต่อ วันนี้มีเมนูอะไรไปดูกันนี่เลยครับ อ่านี่เป็นผัดกะเพราหมูสับนะครับ แล้วก็อันนี้ปลาทูทอดสมุนไพรนะครับ มีผักสดนะครับ มีแตงกวา มีมะเขือ มีถั่วพูมีกะหล่ำนะครับ ก็มีผลไม้เป็นของหวานนะครับ ล้างปากเนาะลำไยลำไย มาครับมาครับทุกคน มาทานข้าวกันก่อน มาเติมพลังกันก่อน เติมพลังแล้วก็ไปสู้งานกันต่อไปนะครับ อ่าเรียนเชิญนะครับ ทุกๆทท่านเลยนะครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ช่วยๆกันนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ